เราอยู่กับบีบีมอรี่นะคะ แล้วก็โบกัญญาลันแล้วก็มาม่าค่ะ
พอเอาเข้าจริงๆแล้วไม่รู้ไปทางไหนอะดูพี่พีกับมาบุ๊ก
แม่รู้เร็วไปกับโบ
อยู่ในถังขยะบ้างมาดูดิ
ไม่น่าจะมีใครลงนะภาณุ
อันนี้คืออะไรนี่คืออะไรถึงกวางปะเนี่ย ไม่มีจริงๆไปถึงสุดแล้ว
น้ามีอะไรอยากจะฝากบอกเอกกับทับทิมบ้าง
ไม่เจอหรอก
โอ้เราเหลือเวลาอีกแค่สิบนาทีเองนะทุกคน สวัสดี
สวัสดีครับพวกเรา
ช่อง Timmy Time ค่ะและตอนนี้นะคะทุกคนเราอยู่กับบีบีมอรี่นะคะ แล้วก็โบกัญญาลันแล้วก็มาม่าค่ะ
วันนี้เราจะมาแข่งซ่อนแอบตามที่บอกกันนะ
ใช่
ตอนแรกพวกเราจะซ่อนแต่วันนี้บีบีมอรี่ขอเป็นคนซ่อน ถ้าแก๊งนี้ซ่อนกันจนผมหาไม่เจอภายในสามสิบนาทีผมจะเสียเงินให้หมื่นหนึ่งเอาไปแบ่งกัน
ถ้าเจอสามคน
ใช่
สามหมื่นนะ
ถ้าเจอไม่ครบภายในเวลา
ต้องบอกว่าที่ให้เราอ่ะเป็นคนหาเพราะเราอ่ะช่ำชองในหมู่บ้านมากยังไงก็แอบเราไม่พ้นเพราะฉะนั้นเนี่ยมาต้องหา
โอเค
กติกาคือห้ามเข้าบ้านทั้งนั้น
ใช่ห้ามเข้าบ้านห้ามออกจากหมู่บ้าน
แบ่งของเขาเขาบอกไปกันก่อนเลยนะเดี๋ยวเขาไปเอง
เอางี้นะแม่ไปได้ไม่ไกลจากบ้านตรงนี้หรอกถ้าเดิน
สิบสิบนาทีผ่านไปแม่เดินอยู่หน้าหมู่บ้าน
เดี๋ยวเราจะให้เวลาสิบนาทีในการไปแอบถ้าครบสิบนาทีปุ๊บนาทีที่สิบปุ๊บห้ามขยับ
เจอแค่นั้นเอง
ห้ามขยับ
อ๋อห้ามย้ายที่เลย
ใช่ไม่งั้นเราจะวนไปเรื่อยมันจะวงกลมเลย
เจอคนใช่ไอ้บิวมันหาหาครึ่งเกือบถึงเกือบถึงเกือบถึงชั่วโมงใช่ไหม
เกือบถึงไอ้ฉงอ่ะไอ้เหี้ยไปไอ้ฉงอ่ะ
เท่ากับว่าจะมีหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าคนเป็นคนแอบนะคะ
เราต้องหาคนห้าคน
ใช่
รวมกันได้ปะ
ได้ได้หมดโอเคพร้อมไหมคะ
อ่ามาจับเวลาพร้อมกัน
เขาเริ่มแล้วเฮ้ยเขาเริ่มแล้วมาเร็วเร็ว
แม่รู้แม่ไปกับโบปะเนี่ยไหวปะเนี่ย
ตอนนี้นะครับเขาไปซ่อนกันเราหันหน้าเข้าบ้านนะฮะ
ใช่เราจะไม่แอบดู
ถูก
แต่ว่าอันนี้ยากนะเพราะว่าทั้งหมู่บ้านนะคะ แล้วก็หมู่บ้านเนี้ยอย่าลืมว่าเราอะมามาทีไรใช่ป่ะเราก็อยู่แค่บ้านเจ้บ้านโบแล้วก็บ้านเฮียอยู่แค่เนี้ยทุกคนแต่ส่วนอื่นลึกๆเข้าไปเราไม่เคยไปเลยนะ
ถูก
แต่ภาณุเคยไปมาบ้างแล้ว
ใช่
ตื่นเต้นมาก
เรามีสิทธิ์หาเจอนะครับเพราะว่าแก๊งเราก็ห้าคนเหมือนกัน
ใช่
เป็นการซ่อนแอบห้า วี เอส ห้านะครับ
มีเวลาค้นหาสามสิบนาทีนะคะทุกคน
เฮ้ยเร็วๆเดินมาด้วยกันแม่รู้เร็วเฮ้ยดูข้างหลังรถคันนี้ได้ป่ะวะแม่รู้เร็ว
แม่มานี่
แม่รู้เร็วไปกับโบไปกับโบเร็ว
พอเอาเข้าจริงๆแล้วไม่รู้ไปทางไหนอะดูพี่พีกับมาบุ๊ก
เร็วอุ้มเลยไปเลยแกช้ามาก
ไม่ได้บอกให้แม่ไปนั่งที่ป้อมยาม
เออแม่ควรไปนั่งไปเร็วแม่
เดียวเลย
ไม่ไม่ทันแล้ว
ทันแม่เดินไม่ทัน
แม่ไปป้อมยามไอ้โอ้ย
โอ้โห
ไปคนเดียวเลยไม่ต้องวิ่งจะได้ไม่ต้องเป็นภาระใคร
ไอ้โบมาเร็ว
ไม่แล้วแม่อะ
ปล่อยเข้าไป
แม่
คือตอนนี้เรายังอยู่ตรงบ้านโบอยู่เลยอะคือเอาเข้าจริงๆแล้วเราก็ไม่รู้จะไปไหนกันจริงๆนะ
กูไปแล้วไปแล้ว หมื่นนึง
มึงออกมาเร็ว
หมื่นนึงแล้ว
ไอ้เชี่ยหมื่นนึงด้วย
ไม่เดี๋ยวเชื่อป่ะแค่เขาเดินไปข้างหลังก็สิก็สี่สิบนาทีแล้วเว้ย
มึงก็รีบไปดิ
พี่ไปกับโกโบไปกับโกโบเร็วๆโกโบกลัว
มาว่าเขาจะหาเราเจอไหมอะ
ไม่เจอหรอกไม่มีทางเจอมาบอกเลย
ไม่มีทาง
เรามันซับซ้อน
อ่า
ถ้าไม่ใช่คนแบบว่าใน
พื้นที่ใช่ไหม
ไม่รู้หรอกไม่ไม่พี่รู้แล้วไปไหนนี่
ไปไหนเฮ้ยบุ๊กรู้แล้วเหรอ แล้วมันจะไปแอบตรงไหน
บ้านมาตาย
เข้าบ้านไม่ได้
ตรงเนี้ยเป็นที่ที่เขาจะหาเยอะที่สุดเว้ย
เฮ้ยบัวพูดถูกเขาจะสับสนกันตรงลงสวนนี่แหละเพราะตรงเนี้ยเป็นแหล่งที่ควรแอบ <laughs> มาก็ไปผลักใส่ไปเขาไปที่ป้อมยาม
เขาเดินเขาเดินมาไม่ไหวตรงนี้
แล้วเขาอดหลับอดนอนเพื่ออยากจะเล่นด้วยนะ
เขาอยากเล่น เดี๋ยวเราจะมอบรางวัลหนึ่งหมื่นบาทให้แม่เรา
อะไรนะ
เราจะมอบให้แม่เรา
อ่า
จบเลยไม่มีใครรู้บีบีไม่ต้องวิ่ง
มีจับมือโกโบไว้ บี
บีบี ดูข้างหน้า มันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายนะทุกคนเพราะมันก็ไม่ได้มีที่แอบเยอะนะ
ใช่
เอาจริงเพราะถ้าเกิดไม่เข้าบ้านก็ไม่รู้จะแอบตรงไหน เหมือนออกกำลังกายอะ
ไม่มาว่าคลิปนี้ลูกเราจอยสุด
<laughs> ด้วยบีบีดิทุกคนซูมเข้าไป วิ่งอยู่คนเดียวอะ
พี่พี่แอบกับโกโบโกโบกลัว ไปแอบด้วยกัน ไม่เป็นพวกโกโบวันหนึ่งโกโบกลัว ไปด้วยกัน ก็นี่บีบีบอกว่าบีบีจะแอบกับพ่อแม่แล้วโกโบอะ เราแบ่งกันไงบีบีเอาไปสองพันโกโบไปแปดพันโอเคปะ
เฮ้ยเอาแปดพัน
เอางี้ถ้าหาเจอโกโบให้บีบีหมดเลยแต่ถ้าบีบีแต่บีบีต้องแอบกับโกโบโอเคปะ
โอเค
สัญญา
ให้พ่อแม่แอบด้วยได้ไหม
ไม่ได้เราเป็นสองคน
เนี่ยไปหลบอยู่ข้างรถมาตาเนี่ยนั่งตรงเนี้ยมัน
ห้ามเข้าบ้านมา
ไม่ได้เข้าบ้านอยู่ตรงรถนี่พอดีรถไม่อยู่ในบ้าน
สิบนาทีปุ๊บเราต้องหยุดนิ่งเลยนะอย่างเงี้ยเลยอะ ถ้าอยู่ตรงกลางนี้ก็คือต้องหยุดเลยอะ
เฮ้ยเหลืออีกสามนาทีไปลงรถหว่าจ่ายเว้ยเชื่อกู
แล้วไปแอบกันหมดเลยตรงนั้นอะ
มึงเชื่อกู เขาจะพาดแม่ไปเลยเว้ย
อุ้ยสงสารแม่วะ
เขาจะหันหลังมาหาเรา
แม่กลับไปแม่
มาไปหว่าจ่ายเร็วอีกสามนาทีเร็ว
หรือว่าถ้าเขาจะซ้อนแผนเราก็คือ เลยสโมสรมาเลย
นะเว้ย
จริงเหรอ
ขับรถมาหานะเว้ย
ถ้าขับรถคือเจอเลยนะ
แต่กูคิดว่าเขาไม่น่าจะมาถึงท้ายซอยนี้
เชื่อโบป้าว่าเฮียเฮียต้องแอบซอกนี้เพราะว่าไม่ใช่เพราะว่าเขาไม่รู้ว่ามันเขาไม่รู้มันมีทางเชื่อมเว้ย
เฮ้ยพรุ่งนี้น่าแอบว่ะ แต่มึงดูนี่ก่อนบ้านแต่มีที่แอบจริง เนี่ยทางนั้นเลยกูบอกเลยยังไงก็ไม่เจอ <laughs> มึงเข้าไปได้เลยนั้นน่ะ
นอกบ้านเปล่า
เจอแล้วทุกคนที่แอบ อันนี้คือบ้านหวาจ่ายนะ
ไม่แล้วเราทิ้งแม่คนเดียวนะ
เขาไม่มีทางไม่หาแม่ไม่เจอก็ได้ตังค์ จบเลย
เดี๋ยวบอกไว้ก่อนเดี๋ยวคุณ
จบแล้วตรงนี้แหละ ตรงนี้เลย
ไม่ระวังเท้า
โอเคค่ะทุกคนตอนนี้นะคะถึงเวลาค่ะครบสิบนาทีแล้วเราจะดำเนินการออกตามหาทั้งห้าคนนะคะแม่บุ๊กเฮียบาสบีบีมาม่าโบเดี๋ยวเราจะแยกกันเป็นสองทีมแล้วไปตามหามาค่ะวันนี้เราไม่เสียตังค์ค่ะ
จะไปทางไหนก่อนหน้าหลัง
ผมไปในซอยตรงไปก่อนไปในซอยบ้านเฮียบาสผมจะไปซอยบ้าน
โอเคงั้นผมไปด้านซอยหน้า
อ่ะโอเคได้
เจอกัน
โอเค
เราสามารถใช้ไฟฉายได้ด้วยเหรอ
ใช้ได้มีไหม
ไม่กล้าใช้เลยอ่ะกลัวเปิดไปแล้วแบบ
แสงน่ากลัวมากแสงในทัวร์
กลัวเปิดไปแล้วแบบเจอเลยอ่ะพี่แป้งเหมือนเรามองไม่เห็นเลยอ่ะ
สวัสดีครับ
มีใครอยู่จ้าตรงนั้นมีแต่คนเท่ๆ
ตอนนี้ผมกำลังตั้งใจหาอยู่ฮะ
เฮ้ยหรือว่าเขาจะอยู่ข้างๆรถเราหรือเปล่า ผมระวังนะพูดเป็นเล่นคือตอนนี้ผมมองไม่เห็นเรามีไฟฉายแค่อันเดียวใช่ไหมมาดูหน่อย นี่ไม่มีหรือว่าหลังต้นไม้นี่คุณหลังต้นไม้นี่หรือเปล่า
อยู่ในถังขยะบ้างมาดูดิ
เขาไม่ไม่น่าจะมีใครลงนะภาณุ ไม่ใช่ ไม่น่าจะมีใครลงไป
ทุกคนตอนนี้คือเราอยู่กันท้ายซอยซอยสุดท้าย ฮะ
มาเดี๋ยวเขามาแล้วเนี่ย
ชอบแล้วเขาจะเจอเราไหมตรงเนี้ยโอเคโอเค เราจะได้เงินเท่าไหร่
แล้วแบ่งกันเท่าไหร่ ให้แม่หมด
ให้เขาหกพัน
ไม่โบแปด
นี่คือเขาเขายังไม่ได้หาเราเจอ เยี่ยแบ่งตังค์กันแล้วอะ
หรือเราไม่ใช้ไฟฉาย
โอ้ยเราก็เก่งเกิน เราได้ดูมีทรงนะ
มีใครอยู่หรือเปล่าถ้ามีตอบหนูสิ
พี่ยิ้ม
หนูว่าแปลกๆละ
เดินไปป้อมยามก่อนเท่านั้น พี่ยามยิ้มแล้ว
ยามยิ้มเนี่ย
แล้วหลบหน้าเราหมายความว่าอะไร
พี่คะพอจะเห็นมีเอ่อบ้านดาราสาวมาแถวนี้ไหมคะ
โอ๊ย
อะไรแบบนี้คือไม่จริง
ใช่เปล่า
มีใครแอบอยู่หรือเปล่า
ไม่หรอ ขออนุญาตค่ะอันนี้มีคนเข้ามาได้ไหมคะ หนูหนูสามารถเข้าไปได้ไหมคะ
แอบยิ้ม
แล้วทำไมมาแอบหาที่นี่อ่ะ เขายิ้มหนูก็เลยแบบว่า
มีอะไรแปลกๆว่าทำไมไม่ไปที่สวนอ่ะ
มากันสองทีมาคนแรกเลย
ยังยังเจอ
โอ้ แรกเลยเพราะว่าอะไรรู้ไหมภาพที่หนูเห็นอ่ะคือไม้เท้าอ่ะหล่นปั้งแล้วแบบ แล้วแม่มาม่าแบบเจอมาม่าคนแรกทุกคน พี่ไม่บอก ใครเขาไม่ได้บอกแต่เขายิ้มเขาเลสไน
เนี่ยเขายิ้มแบบเนี้ย
ไม่ลืมตามมารยาทค่ะ
ทำไมรู้จักไปหาทางโน้นนะ มาหาสองทีมสองทีมมาม่าเรามาปิดนี้
อุ้ยตายแล้ว
เดี๋ยวเราหาแบบคลีนคลีนให้ครบนะคะเด็ก ฮะ อะไรนะ
มีแมว
ตกใจแล้วข้างเนี้ยข้างเนี้ย ส่องเข้าไปดิ ไม่มี อุ้ย มีเสียงคนกรี๊ดเหรอเมื่อกี้ ใช่ปะ หรือว่าทีมนั้นเจอแล้วมันจะง่ายไปปะเราก็ต้องรีบทำเวลานะครับ
เสียหมื่นหนึ่งจริงนะอันนี้
ใช่
มามาถึงกับลงทุนมาเล่น
ใช่มามามาเล่นด้วย ไอเนี่ยเราให้ดูให้ทั่วๆนะทุกคนว่าไม่มี ภาณุ โอเคไม่มีอันนี้ไม่มีชัวร์ๆไม่ ไม่เห็นที่ซ่อนเลยอะ แล้วคือไม่รู้ว่ามีกี่ซอยนะแต่ที่รู้ๆเนี่ยซอยแรกอะลึกมากอยู่นะภาณุ
หาไม่เจอนะไปซ่อนที่ไหนกันนะ
เท่านั้นมามาไปบ้านพี่โบใช่ไหมคะ
มาอยู่แถวนี้แหละมาเดินอยู่แถวนี้แหละ
โอเค
เอ้ยเอ๊ะแปลว่ามีคนหรือเปล่านะธรรมาบอกว่ายืนอยู่แถวนี้
เราไปซ่องนี้ก่อนได้ไหม
ไม่มีไม่มี
เอ๊ะ เปล่า
เดินก่อนดูก่อน
มามาเจอเร็วมาก
อุ๊ยอันนี้รถ
ไม่เจอกันแล้วเหรอยังไม่เจอสองคนนั้นยังไม่เจอ นั่งแอบในรถนะจ๊ะเฮียคือบอกเลยนะ การหาซ่อนแอบอ่ะของหนึ่งครั้งก็โนหนึ่งเหมือนกันแหละใช่ไม่ยอมไปนะคะ มีใครอยู่หรือเปล่า เข้าได้เหรอไหมนี่
เข้าได้
แต่ว่าห้องน้ำดูหลังประตูดิ อุ้ย โล่งเลยนี่ค่ะ ฟังนะถ้าทีมเราถ้าทีมเราซ่อนอ่ะทีมเราหาไม่เจอ
เอ๊ะ อ๋อ ไฟห้องน้ำหรือก็ไฟโกโปร
เฮ้ย เอ๊ะเอ๊ะไม่ได้แอบเลยสิตั้งไม่โทษโทษโทษ
ไม่เป็นไรค่ะ
ไม่มีไม่มี
นี่นี่กอต้นไม้
ก็คือแค่รู้ว่า มีคนแอบอยู่ที่ ห้องน้ำนะคะ นี่เราส่องไปเลย ไม่มีไม่มี
เหมือนเจอหมามาแล้วนี่
เฮ้ยเจอมามา
เฮ้ยเดี๋ยวเราไปหาต่อ
ทุกคนทีมนั้นเจอมามาแล้วแรงมากไม่เก่งจังอ่ะเขาเจอมามาได้ไงอ่ะ แล้วคือการหาในตอนกลางคืนอะอุปสรรคมากนะทุกคนเพราะว่าแสงมันแยงตาเราใช่ปะแต่เรามองไม่เห็นข้างหลัง คงไม่มีใครลงไปใช่ไหม <laughs> บอกทีภาณุไปไหนแล้วเนี่ย ภาณุที่นี่ที่ไหนอะ ภาณุไปนู่นแล้วทุกคน
ไม่น่าเข้าเลยอันนะ
ไปดูไหม มีไหม ไม่มีชัวร์นะ
น่าจะต้องสวนสาธารณะ
ไม่ภาณุฝั่งซ้ายนี่คืออะไรอ่ะ
สระว่ายน้ำ
ไปดูไหม
ยังไม่กล้าซ่อนเลย
เราประมาทไม่ได้นะ
เชื่อผมว่าไม่มีใครกล้าซ่อนเพราะไม้บิวโบแม่บุกผีดีโคตรผีมากสระว่ายน้ำเขาไม่เอาแน่นอนเสียเวลา
สี่สิบนาที
ว่าไอคนหาไม่ทรมานนะคนแบบซ่อนอ่ะ
สี่ทุ่มจบ
ไอเชี่ยสี่ทุ่มเลย
สี่ทุ่มจบ
มดอะไรมีตูด
น้องมด
เฮ้ยพวกขอดูกล้องในบ้านก่อน
เฮ้ยดูดิ
ถือดิ
ตอนนี้คือแบบ หลบกันอยู่อย่างเงี้ยดูบีบีดิหัวมุดเข้าไปข้างล่างเลยอ่ะ
ผมเป็นเจ้าบ้านนะเฮ้ยเขาเดินว่ะเดี๋ยวแป๊บนึงขอดูก่อนว่าเขาเดินไปทางไหน
จริงเหรอ
คือจริงๆโบดูอ่ะคือโบโบขยับตัวไม่ได้อยู่แล้วนะแต่โบแค่จะดูว่าเขาไปทางไหนจะดูว่าแม่รอดไหมเผลอๆแม่รอดนะรู้ป่ะ
รอดป่ะ
เผลอๆแม่รอด
มาม้าหรือว่าเราเนียนๆไหมบอกว่าหมายังไม่เจอหมาม้าไหมแบบว่าถ้าสมมติว่าเราเจอคนแรกตรงนู้นอ่ะเดี๋ยวหนูจะบอกว่ายังไม่เจอหมาม้า
ระวังมอไซค์ค่ะ
แอบแอบก่อน
แกล้งเขาไง
ไม่มีแผนบอกว่าไม่เจอนะคิดว่ายังไงต่อ
คิดว่าไม่ใช่เรื่องยากไม่เกินความสามารถเราเพราะว่า Epic Time แอบโหดกว่านี้
ใช่
เพราะถ้าให้เฮียหา น่าจะไม่จริง
เพราะว่าเราสามารถปีนหรือซ่อนในต้นไม้ได้
เราปีนเลย
คือเรายอมคันอ่ะ
ใช่
เรายอมคันเพราะเราไม่อยากแพ้
ครั้งนั้นนอนอยู่ประมาณขอบตรงนั้นเมื่อกี้ แล้วเขาจะไม่เจอเราแล้วเราก็จะนอนที่ตลอดไปทั้งคืน
ถูก คงไม่ไปใต้รถหรอก เฮ้ยถ้าใต้รถอะเป็นหนู
อาจจะเป็นเรา
เออ นี่นี่อะไรแบบนี้อันนี้คืออะไรนี่คืออะไร
ส่วนกลางปะเนี่ยเมื่อกี้เหมือนได้เห็นทีมเดินมาตรงนี้
ฟังนะพี่เอกพี่ทีมอาจจะตาไม่ดีก็ได้ตาผู้สูงอายุก็จะเป็นแบบนั้น เร็วๆนี่คือเสียงดีๆหรือเสียงใคร เฮ้ยอันนี้คือสระน้ำเหรอ
ทำไมรถจังไม่เหมือนบ้านเราเลยอ่ะมีใครดำน้ำอยู่เปล่า
เฮ้ยนี่รองเท้ารองเท้ายีบ้าปะจริงเหรอรองเท้ายีบ้าปะแล้วแกปีนอยู่ด้านบนมั้ยเนี่ย มีรองเท้ามีใครอยู่ป่า
ทำไมรู้สึกมันมันไม่น่ารักแต่ทำไมนะรู้สึกมีคนมีคนที่ใช้ห้องน้ำห้องน้ำ ได้ ไหม
ไม่มีเขาต้องมีแหล่งเว้ยพี่ซึ่งเราไม่รู้ว่าแหล่งเขาอยู่ตรงไหน เหมือนที่เฮียบอกว่าทุกคน จะไม่รู้ดีเท่าบ้านบีบี ครอบครัวตัวบี
คือตอนนี้นะครับมาที่สวนสาธารณะของหมู่บ้านคิดว่าน่าจะเป็นที่ที่เป็นไปได้ที่น่าจะมาซ่อนกันเยอะสุด
มีอะไรจะบอกพี่เอกพี่เอกทีม
ก็เขาหาไม่เจอนะ
หาไม่เจอเหรอ
ใช่
น้ามีอะไรอยากจะฝากบอกเอกกับทับทิมบ้าง
ไม่เจอหรอก หมายถึงว่าถ้าเขาอาจจะมีสิทธิ์หาเราเจอถ้าเวลาเยอะกว่านี้แต่ระหว่างที่เดินมาเนี่ยเขาจะต้องแบบเข้าทุกซอยไงแต่เราเป็นคนในพื้นที่ใช่ไหมเรารู้ว่าเราจุดมุ่งหมายเราอยู่ตรงไหนแต่เขา
ไม่รู้จุดมุ่งหมาย
แม่ด้วยเจอแม่แล้ว
ไหน
ไง
นี่ไง
เจอแม่เหรอ
เจอแม่ แม่เกมเลยคนแรก
แม่เกมคนแรกเลยอ่ะ
สงสารแกต้องเอาเงินให้แกนะเว้ยแก
แกตั้งใจที่จะแบบว่าอะไรป่ะกูไม่นอนอ่ะ เฮ้ยมึงแยกกันหน่อยป่ะคุณไปอยู่ไหนดิ
มันให้ไปแยกกับคนเดียวอ่ะ
ไม่ใช่กู
ไม่น่ากลัวนี่มันไม่ไปกินตรงนี้
ภาณุ เขามีวิธีคุณลองถามดูว่าแบบที่นี่มีวิญญาณไหมอะไรเงี้ย <laughs> ถ้าแม่บุ๊กอยู่เขาน่าจะตกใจมันน่าจะมีเสียงกลับมา
ภาณุไปนู่นแล้วทุกคน
ไม่มีวี่แววเลยอะ โอเค ไปอยู่ไหนกันเนี่ย
บ้านใหญ่ ครอบครัวแบบนี้ ออกกำลังกายอยู่หรือเปล่า ใช่
จ้าเอ๋ ไม่มีแล้วค่ะ
โล่งๆเลยตรงเนี้ยจบไม่มีจริงๆไปถึงสุดแล้วเป็นแท้งแท้งแอร์ ไม่มีค่ะทุกคน เอาไงเดียวอุ้ยกี่นาทีแล้ววะเธอ
สิบห้า
ว้ายสิบห้านาทีแล้วพี่แป้งเหลือสิบห้านาทีเราต้องเร่งแล้วค่ะเชฟหรือว่าพี่เอกกับพี่ทิมไปหาแล้วเราก็นั่งอยู่ที่บ้าน เราสรุปเราอะโกง ไม่แต่คิดว่าแม่บุ๊กเฮียบาสบีบีอยู่ด้วยกัน
ใช่
อาจจะใช่ แล้วโบแอบคนเดียวเหรอเนี่ยบอกว่ากลัว
เวลาเนี้ยเราควรนอนอาบน้ำเราอาบน้ำนอนเปิดแอร์เย็นๆดูหนังแล้วนะ
โอ้โหปะแป้งที่ไข่ด้วย
บอกเลยนะคะพวกเราทุ่มทุนเพื่อ Epic เลยนะคะ Epic Time
เขามาแล้วเขามาแล้วเงียบเงียบ
กูว่าเขาไปเสียเวลากับสวนเชื่อกูป่ะ ไม่มีทางทัน
แค่สวนก็กินเวลาไปยี่สิบนาทีแล้ว
ต้องให้มันรู้บ้างว่าใครเป็นใคร หมู่บ้านใครหมู่บ้านมัน
สรุปคืออะไรว่าเอาเงินไปรักษาตัว
ยุงกัดตาย
ยุงกัดตายเลย
ภาณุเจอไหม
ไม่เจอ
ทำไมอ่ะคุณหาที่ไหนแล้ว หาแล้วถ้าคุณเป็นเฮียบาสคุณจะแอบอยู่ตรงไหน
คิดว่าไม่น่าไกลขนาดนี้
อาจจะเดินมาแค่ไกลๆจากบ้านแต่ไม่ต้องแอบให้มันแบบดีมากเช่นแบบว่าแอบอยู่ข้างๆทางอะไรอย่างเงี้ย
คุณคิดอย่างนั้นเหรอ
ใช่
แต่ผมคิดว่าน่าจะเราดูกันไม่ดี
หมายถึงเราดูแค่ซอยบ้านเองนะเราซอยตรงข้ามเราเองไม่ได้ดูเลย คุณลองส่ง
เราเดินไปไกลเกินตอนเนี้ย
หมู่บ้านลึกมากนะทุกคนจริง ใครอะ
เฮ้ยโซนของเล่นคืออะไรคะบีบี ไปเล่น Roblox กันลูก ไปเร็วเกมใหม่พี่เบสหาเจอแล้วลูกถ้าพี่บีออกมาตอนนี้พี่เบสโอนให้ห้าร้อยเก็บค่าไอโฟน
วิ่งขึ้นไปบนนั้นมั้ง
เอออุ้ยชิงช้าแกว่งเองไม่มีไม่มี
ไปไหนแล้วอ่ะซีโอเราสองคน
คือภาณุจริงจังมากแล้วตอนนี้ภาณุหาแบบจริงจังมาก
จริงจังนะ
เพราะว่า
ให้ได้
เพราะว่าภาณุพูดไว้เองนะคะ ว่าภาณุจะให้เองหมื่นหนึ่งนะคะ ทุกคน
พี่เอกพี่จิมเปล่าถือกล้อง
เจอปะใช่มีแต่พี่จิมพี่เอก
เฮ้ยเขาไม่เจอใครเลย
คุณไม่เจอใครเลยเหรอ
เออสวนดูแล้วไม่มี
เราต้องจริงจังแล้วพี่
ไม่มีเลยดูแล้ว
เราเจอมามาที่ไหนอะเอ้า
ใช่
ใช่ที่ที่อันตรายที่สุดที่ที่ปลอดภัยที่สุด
ผมว่าผมว่าเขาไม่น่าจะแบบไปไกลจากบ้านมากไหม
คุณมันมีเวลาแอบแค่สิบนาทีเองนะ
ใช่เขาไม่น่าจะเดินมาขนาดนี้ คุณได้เดินเข้าไปในซอยบ้านแจ้ยังเออผมก็ยังไม่ได้เข้าไปนะ
ก็ไปตามซอย
โอ้เราเหลือเวลาอีกแค่สิบนาทีเองนะทุกคน
น่าจะอยู่แถวนี้แหละเราต้องดูตามซอยดีไม่คิดว่าไปไกลแน่นอน
ซอยละคนไหมซอยนี้ใคร
เดี๋ยวเขาเขาเอง
อ่ะภาณุไป
ถ้าจากการคาดเดาคือ เรามีแผนว่า
ว่า
เขาอะจะไม่ได้ไปไกลขนาดนั้นหรอกเพราะว่าสิบนาทีเขาคงไม่เดินขนาดนั้นหรอกเพราะว่าเมื่อกี้เราเดินกันคือสิบห้านาทีนะพี่เฟิร์น
คือมันก็บอกจะบอกว่าไม่ได้มีใครเลี้ยวเข้ามาในซอยนี้นะแต่เราก็ไม่ได้แอบดูไงก็บอกไม่ได้นะอยู่ไหนกันเนี่ยเนี่ยอันนี้มันก็โล่งมากเลยอะ
มีคนมาไหมจ๊ะหล่อนพูดออกมาฉันรู้ว่าหล่อนพูดได้
นี่ไงมีซอกหรือเปล่า
วาย
เอาไม่มีว่ะ
วาย
แย่แล้ว
เฟลแล้วคือหนูว่าเราต้องเร่ง
ทำเวลา
ฉันเดินเข้าไปดูในซอยนี้แล้วเงียบกิ๊บ
หนูด้วยแกไปแอบตรงไหน
ฉันคิดว่ามันไม่น่าจะเป็นซอยอะเพราะว่ามันไม่ใช่ซอกที่แบบว่า
ควรจะมีที่แอบ
แอบเลยเพราะว่าเป็นบ้านคนหมดเลย
ใช่
เฮ้ยอยากรู้ว่าเขาอยู่ไหนกัน
มึงมีกล้องไหมล่ะ
มันดูไม่ได้แล้ว
บอกบิวดูกล้องบ้านธนินออฟฟิศธนินนะ
อ่าโอเค
แม่อาจจะอยู่ที่
บีบีบีไหวไหม
แม่กลับไปอยู่ในบ้านเลยเว้ยพูด
ไหนไหน
แม่กลับไปนั่งในบ้าน
หมายกูสาจะเอาตังค์
ไม่มีไม่มีดูนะ
วันนี้โทรหาแม่นะทุกคนบีไหวเปล่า
แกไม่รับหรอก
แกโกรธมึงไล่กูไปทำไม
เฮ้ยแกนั่งเล่นโทรศัพท์นะเว้ยแต่แกไม่รับอ่ะ
แกโกรธ
หรือว่าสัญญาณไม่ไปวะ
จริงๆถ้าเกิดเขาหาเราเจอนี่เขาเก่งมาก
แต่เราก็ไม่ได้แอบเนียนนะเฮีย
ไอ้ที่แต่ท้ายซอยสุดตรงเนี้ยไม่มีใครรู้หรอก
ว้ายรู้เพราะเสียงเนี่ย
นาทีสุดท้าย
ดูดูหมดแล้วตรงนี้ก็ดูหมดแล้วไม่ใช่เขาโผล่มาจากตรงนี้นะที่เราบอกดูหมดแล้วดูหมดแล้ว
ป้องเฮ้ยป้องอะไร
ไม่มีใคร
ไว้
ยังเหลือสิบวิสุดท้าย
ป้องบีบีเห็นแล้วออกมาเลย
เก้า
บีบี
แปดเจ็ด
เลยหลังพุ่มไม้
หกห้าสี่สามสองหนึ่งหมดเวลา
หมดเวลาแล้วเหรอ ทุกคน
ไม่แล้วมันเวลาแค่แอบสิบนาทีอะมันจะไปตรงไหนวะ
จริงหรือว่า
เฮ้ย
ภาณุโทรมา
ฮัลโหลครับเฮีย ครับมาเจอที่บ้านครับเพราะว่าหาไม่เจอเฮียได้รับเงินหนึ่งหมื่นบาทแล้วครับ
หมดเวลาหรือยังหมดเวลาแล้ว
อ่ะดีๆพูดจริงพูดเล่น
พูดจริงพูดจริงพูดจริงแล้ว
หมดตอนสามทุ่มห้าสิบเอ็ดค่ะ
เราอยู่เขาจะมาหาเราตรงนี้อยู่ซอยอะไร
อยู่ท้ายซอยเลย
อยู่ซอยสุดท้ายเลี้ยวขวา
โอเคครับเดี๋ยวเฮียเดินออกมาเรื่อยๆฮะ
เลยสวยกลางไปเหรอคะ
จุดไหมล่ะไม่ได้โบอ่ะพี่โบอ่ะ
อยู่ด้วยอยู่ด้วยกันหมดเลย
เลยสวยกลางไปเหรอคะ
โอเคครับ
เห็นไหม
ทุกคนครับเขาอยู่เขาอยู่สุดทางครับขอสมควรในเงินหมื่นหนึ่งครับเตรียมเลยเอา
นาทีเดินยังไงอ่ะคุณเดินไปแล้วนี่ในนู่น
ไม่เดินไปไม่สุดเพราะว่าภาณุบอกว่าแบบน่าจะไม่เฮีย
ไม่คุณคุณเป็นคนบอกเหมือนกัน
แต่เอาจริงๆสิบนาทีก็คิดว่าไม่น่าไปไกลถึงตรงนั้น
ใช่
สุดซอยเลยเหรอ
เฮ้ย
โบจบแล้ว
เฮ้ยมาก เฮ้ย
เราชนะแล้วทุกคน
เราไล่แม่ไปโดนจับ
คืออยู่ตรงนี้ไม่มีใครมาจริงๆ
เราจะไปล่อเขาเองเฮ้ยเขาไม่รู้เขาไม่รู้เขารู้จักหมู่บ้านเราไม่ดีพอ
ฝั่งนั้นมืดโบ
แม่แม่เขามาดูเหรอว่าที่เราแอบอยู่ไหนอะ
ไม่ไม่โทรไปบอกแล้วบอกว่าเฮ้ยเฮียอยู่ท้ายซอยสุดนะโอ้เฮียเดินออกมาเลยครับ
คือจะไม่เดินอะโบบอกเลยว่าเขาเขาจะเสียเวลาที่ศูนย์กลางเยอะสุดเว้ย
เขาคิดว่าเราตรงนั้นเว้ย
ใช่
เลี้ยวขวาก็
คือโคตรฉลาดแต่เราไล่แม่ไปเลยอะแม่ของเราอะสุดท้ายพวกเราเป็นลูกกตัญญูนะคะรู้คุณ เพราะแม่สอนให้เรากตัญญูเราจะแบ่งกันคนละสามพัน
เฮ้ยไหน
นุ่น
ทำได้ไงอ่ะคืออันนี้ชวนกันออกกำลังกายป่ะ
จริง
คิดชวนเดิน
สุดยอดไกลมากสิบนาทีเดินทันได้ไงโอ้โห
จริงเหรอวิ่งเลยเหรอ
เราคิดแล้วว่าทุกคนต้องหาไม่เจอเพราะทุกคนจะโดนดักด้วยส่วนกลาง
แล้วรู้ไหมว่าเจอใคร
ใคร
เจอหมาม้า
เราไล่ให้แม่ไปอยู่ป้อมยามหรือปะใช่ทำไมแม่เดินไม่ไหว
เอ๊ะ
ทำไมพี่เอกไม่สู้เลยวะ
ทำไมไม่ไปหาเฮียเฮียอยู่ตรงนี้เอง
คิดว่าบาสบิวโบคงไม่จริงจัง คิดว่าคงไปซ่อนอยู่ในสวน
โดนยุงกัดละนาวเลยอะ
ไปหาในสวนนะครับ
เฮียแค่เฮียแค่นี้เฮียคิดว่ามันง่ายมากเลยว่าเพราะเราจะไปที่ท้ายซอยแค่นั้นเองแล้วเราก็นั่งกันอยู่ท้ายซอย
ใช่เพราะว่าทุกคนคงโดนดักด้วยส่วนกลาง
ใช่
เราคิดแค่นั้นเลย
คิดแค่นี้เลยว่าทุกคนต้องไปส่วนกลางแน่นอน
โบเป็นคนคิด
ใช่ไปส่วนกลาง
จริง
โอเคครับขอเลขบัญชีหน่อยฮะเดี๋ยวให้คุณโอนให้เลยครับ
ไม่ไปโอนให้แม่
ไปให้แม่เอาไป
โอนให้แม่นะฮะ
สงสารแม่
สงสารแม่
โอเคทุกคนตอนนี้นะคะเรากลับมาแล้วก็ไปดูที่ซ่อนทุกคนเรียบร้อยแล้วนะคะแต่ก่อนอื่นมาม่ามีอะไรจะเล่าให้ฟังมาม่าเกิดอะไรขึ้น
คือมาทุกคนเดินไปนู่นแล้วบอกว่าให้ม้าไปนั่งอยู่ป้อมยาม
เพราะว่าถ้าเอาแม่ไปด้วยคือไม่ถึงแน่
ผ่านไปหกนาทีแล้วอ่ะหกนาทีแล้วเรายังอยู่ตรงเนี้ย เพราะเถียงเรื่องแม่ว่าจะแม่จะไปไหน จะเอาจะเอาเขาไปด้วยไหมถ้าเอาเขาไปด้วยอาจจะอยู่แค่แค่กลาง
ไอ้โบบอกไงว่ามึงคิดได้ดีเราเขาไป
สรุปไล่แม่ไปเลย
นี่
ก็ไป
ไปถึงเว้ยไปถึงป้อมยามบอกขอนั่งข้างในได้ไหมเขาบอกว่า ได้ค่ะ
ผมงงไอ้ อยู่ๆลูกบ้านจะมาเป็นยามทำไมวะ
ดึงเก้าอี้เข้าไปในห้องอ่ะมันเป็นห้องอ่ะ
เออเป็นห้องเลยเหรอ
ตอนนี้ไม้มันอยู่อย่างเงี้ย
เออ
ดึงไม้เข้ามาเดี๋ยวเขาเห็นไหม
จริงจังแค่ไหน
ดึงเข้ามาเสร็จปุ๊บไปใช่ไหมแล้วเข้าเข้าไปนะเขาไปถามคนผู้หญิงคนนั้นว่า
มีใครมาแอบ
มีใครมาแอบในนี้ไหมแล้วผู้หญิงคนนั้นไงวะ
เดินไปแล้วแล้วจะเลี้ยวไปดูอีกทางซ้ายแต่ว่าพี่ยามเขาก็นั่งมองอยู่แล้วยิ้มแต่ไกลเลยอย่างเงี้ยแล้วหนูว่าไอ้ยามยิ้มทำไมเดินไปก่อนดีกว่าแล้วเขาก็หลบหน้าอย่างงี้
แม่หันหลังเข้าไปอย่ามองกันมาอีก ไปดูในคลิปดิ ผ่านผ่านไปสักพักไอ้โบเปิดกล้องวงจรปิดแม่นั่งอย่างเงี้ย
ที่ไหน
แม่นั่ง
แม่โดนแล้ว
ไล่โบโทรหาแม่ไม่รับนี่บอกเลยป่ะเฮียโกรธเราแน่เลยไล่ เฮ้ยแต่สุดวะนี่ไม่เคยเล่นเลยนะ คนที่วิ่งนำไปเลยคือคนนี้กับคนนี้
อันนี้เหลือเชื่อมาก
ท้ายซอย เชื่อสิ
โอ้ยถ้ามาไม่เป็นอย่างนี้มันก็ไปสุดเหมือนกัน
ไปสุดเหมือนกัน
อันนี้คือเหนือความคาดหมายมากเพราะว่าคิดว่ามีเด็กมีแม่บุ๊ก
ใช่
เพราะว่าเราไปเที่ยวกันแม่บุ๊กก็เดินเหนื่อยอะไรอย่างเงี้ยแบบไม่ไหว
ถ้าเป็นเกมเขาจริงจัง
จริงแม่บุ๊กสุดมาก
คือเราเกือบเดินผมว่าที่มันเกือบเดินอยู่ไปถึงท้ายซอยแล้วทับทิมฉุดขึ้นมาว่าภาณุเขาคิดว่าแม่บุ๊กกับบีบีมีเด็กด้วยแม่คงไม่เดินไปไกล
ใช่
คือถ้าเลี้ยวขวาไปอย่างนี้เนี่ยคือเจอคือคนแถวบ้านแหละเดินย้อนกลับมา
จะถึงอยู่แล้ว
จะถึงอยู่แล้วผมไปสุดซอยแล้ว
ถ้าเลี้ยวขวาไปจ้าเอ๋แน่นอนบอกเลยยืนกันเริ่มเลย
เราเราเดาผิดจริงๆคุณทับทิม
ใช่เดาผิดเพราะว่าตอนแรกคิดว่าแบบเฮ้ยหรืออยู่ใต้ท้องรถกันแบบตามทาง
ใต้ท้องรถ
คือมันแบบอยู่ในหลืบโกดังไปค้น
ว่าแล้วว่าโดนติดกับดักสโมสร
ใช่
เฮียกำลังคิดเลยว่าเขาต้องไปเสียเวลาตรงสโมสรแน่นอน
แล้วไปแอบกันเป็นกลุ่มเลยเหรอ
ก็ดังกันอยู่กันนะ
มันจะกล้าแยก
อยู่หน้าบ้านไหนเลย บีบีเขาจริงจังมากเปิดเปิดแฟลชที่กล้องใช่ไหมว่าไงบีบี บีบอยปีก เจอ ยุงกงยุงกัดเขาก็เฉยๆนะ เขาสู้มากนะแล้วเขานั่งอยู่แบบ สรุปแล้วคลิปแม่งมืดทั้งคลิปอะ เปิดไฟกูว่านะไฟสองทางสว่างกว่าอีก ยอดเลยลูก เก่งมาก อดทนได้ดีมาก
เงินมูลค่าหมื่นหนึ่ง ทางนี้จะให้ใครหรือจะแบ่งกันเองถ้าแบ่งก็คนละกี่พันไม่รู้นะเดี๋ยวโอนให้ทุกครบทุกคน
เฮียบอกเลยเฮียไม่เอา ครอบครัวเราไม่เอา
ไม่ไม่พอแปดพัน
ครอบครัวแม่ไปเคลียร์กันเลยเอง
เราจะโอนสดนะฮะให้ผู้ชมดูเลยโอนสดนะฮะว่าเรียวนะครับเรียวเหมือนช่องผี
ถือว่าฝากแม่ทำบุญที่อยุธยา ไม่เพราะแม่แกไปทำบุญบ่อยจริง
ให้อาหารแม
วิวได้ที่ช่องแกนะ
จริงแกไปซื้ออาหารแมวทีสี่ห้าพันให้อาหารแบบ
ไม่ใช่เรามีอาหารแมวอยู่เยอะแล้วเขาก็เลยไปแล้วเขาดำเนินรายการแล้วใครถ่ายไม่รู้เป็นเอา TikTok ลงมา insert TikTok มาน้อยสวัสดีค่ะวันนี้นะคะบอกมาแล้วทุกคนถามว่าใครถ่ายให้แล้วอันนี้นะคะโซนนี้ก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ
โอ้
ลูกมาก็อิ่มบุญเลยค่ะ
อะไร
ลูกศิษย์วัดไง
อ่ะชื่อ
เมื่อกี้เขาพูดอะไรว่าเป็นไงเขาไม่ได้ว่าลูกศิษย์วัดลูกศิษย์พัด ลูกศิษย์พัด
บีบีก็มอบให้อาม่าใช่ไหมฮะ
บีบีให้ใครบีให้ใคร
ให้มาก
โอเค
ให้มาหมด
แกว่าให้เขามาแปดพันเดียวสองพัน
ยังยิ้มเลย
เพราะฉะนั้นเงินก้อนนี้เดี๋ยวมาไปทำบุญด้วย
เอาไปทำบุญบอกเลย
โอเคครับ
มามามา
เดี๋ยวแม่ถ่ายคลิปทำบุญลงช่องมาน้อย
เองนะถ่ายเองนะ
ถ่ายเองด้วย
ไม่มีใคร
ไม่แต่ว่าจะบอกว่าหมาม้าจะไปทำบุญหรือไปใช้หรือไปซื้อของก็ได้เลยครับเพราะว่าสุดท้ายหมาม้าชนะแล้ว
เดี๋ยวแม่ไปทำบุญไม่ต้องห่วง
เอาไปทำอะไรก็ได้ครับ
โอเคโอนเรียบร้อยค่ะ
แม่บอกหน่อยว่าจะเอาเงินทำอะไร
ทำบุญค่ะ
เอาทำบุญนะ
เดี๋ยวไปเลี้ยงหมาที่แบบหมาหมาหมาจรอ่ะ
ได้
หมาตัวนั้นชื่อ
บัคเกอร์
โอเควันนี้ก็สนุกมากนะคะขอบคุณช่องบีบีเมมโมรี่วงกัญญารัตน์แล้วก็ขอบคุณมาค่ะ
บีบีปิดรายการบีบีปิดรายการ
ฝากกดไลค์กดแชร์ subscribe พวกเราด้วยนะคะสำหรับวันนี้ครอบครัวตามีขอลาไปก่อนค่ะ
นี่มามา
เอ้ยไอโฟน
ห้าพันเลยค่ะ อ่าให้มา
เอาแล้วใกล้แล้วไอโฟนอีกนิดเดียว อีกนิดเดียว
ดีใจเลย